สวัสดีครับ Autoinfoonline นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้าง ORA Good Cat หน้าตาคุ้นเคยกันดี แต่นี่คือ ORA Good Cat ที่มีความแตกต่าง และก็ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เพราะนี่คือรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับ ประกอบในประเทศแล้วเนี่ยผมจะบอกว่านี่เป็นรถยนต์สัญชาติจีนราคาประมาณ 1 ล้านบวกลบเนี่ยเป็นรุ่นแรกแล้วครับที่เขามาทำการประกอบในประเทศหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นการนำเข้าแล้วก็ได้รับราคาพิเศษจากทางรัฐนะครับผมแน่นอนว่าประกอบในประเทศแบบนี้หลายคนอยากจะรู้ว่าราคาเขาเป็นไงเมื่อกี้เขาประกาศไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมพบว่า ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศเนี่ยเขารุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Pro นะครับราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นถัดมาคือรุ่น Ultra ที่อยู่ข้างผมคือรุ่น Ultra นะครับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท แล้วเขายังมีตัวแรงซึ่งยังมีทำตลาดเช่นกันนะครับนั่นคือรุ่น GT และเขาอยู่ที่ 1,099,000 บาท ก่อนหน้านี้รุ่นเริ่มต้นเขาจะมีชื่อว่า ORA Good Cat 400 Pro นะครับผมเขาจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ก็ 799 รุ่น Pro ส่วนตัวนี้ตัว Ultra เดิมเขาจะมีชื่อว่า 500 Ultra แล้วเขาอยู่ที่ 900,000 กว่าบาท ตอนนี้เขาอยู่ที่ 899,000 บาท ก็เรียกว่าย่อมเยาลง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ คือตัวแรงของเขารุ่น GT นะครับตัวเดิมเขาราคาอยู่ตั้ง1 ล้าน 2 กว่าๆสำหรับรุ่นนำเข้านะครับผมแต่ว่าพอเป็นรุ่นประกอบในประเทศราคาอยู่ที่ 1,099,000 บาทเรียกได้ว่าตัวแรงเนี่ยราคาย่อมเยาลงกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวคอนเซปต์หรือว่าหลักการการ พัฒนารถรุ่นเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับผมอยากจะบอกว่าทุกรุ่นเนี่ย เขาใช้แบตเตอรี่มีขนาดเท่ากันหมดนะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับขนาดความจุอยู่ที่ 57.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมก่อนหน้านี้ผมขอทวนอีกทีนะครับว่า ORA Good Cat เนี่ยรุ่น 400 Pro เขาจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุเขาอยู่ที่ประมาณ 47 กว่าๆเท่านั้นวิ่งได้ 400 กิโลนะครับผมแต่พอเป็นรุ่น 500 Ultra หรือรุ่น GT เขาจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ternary นะครับผมซึ่งสามารถเล่นได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรนะครับสำหรับรุ่นเดิม รุ่นใหม่เนี่ยผมเขาพบว่ารุ่นเนี่ยพอใช้เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่แบบนี้ ระยะทำการของเขาสูงสุดจะอยู่ที่ 480 กิโลเมตรสำหรับรุ่น Pro และ Ultra นะครับผมแต่พอเป็นตัวแรงแล้วเนี่ยเขามีแรงม้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับคือตัวปกติเนี่ยเขามีแรงม้าของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ 143 แรงม้า ระยะทางที่เล่นได้คือ 480 กิโลเมตรอ่ะโอเคนะมันจุดน่าสนใจคือรุ่น Pro ฮะในความคิดผมนะฮะรุ่น Pro เนี่ยน่าสนใจมากเพราะเดิมเขาวิ่งได้ 400 กิโลเมตร รุ่นนี้วิ่งได้ 480 โอเค รุ่นเริ่มต้นเป็นจุดน่าสนใจ แต่ว่าน่าสนใจเหมือนกันว่ารุ่นที่ท็อปขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultra เนี่ยแล้วก็รุ่น GT เนี่ยรุ่น Ultra เนี่ยเขาจะวิ่งได้ 480 กิโลเมตรเท่ากันนะครับแต่พอเป็นรุ่น GT เนี่ยเขาจะวิ่งได้ 460 กิโลเมตรเพราะมอเตอร์เขามีกำลังมากขึ้นนะครับผมรุ่นนำเข้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาจะวิ่งได้ 500 กิโลเมตรอ่ะก็ถือว่ารุ่น Ultra กับ GT เนี่ยระยะทำการของเขาในรุ่นประกอบในประเทศจะน้อยลงเล็กน้อย ผมก็เชื่อว่ายังอยู่ในระดับที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแม้จะเป็น 480 กิโลเมตรกับ 460 กิโลเมตรก็เป็นสเปคของแบตเตอรี่ของรุ่นประกอบในประเทศที่จะมีความเหมาะสมลงตัวมากขึ้น แบตเตอรี่เท่ากันมอเตอร์จะมีกำลังต่างกันเล็กน้อยสำหรับรุ่น Ultra แล้วก็รุ่น GT แต่ผมเชื่อว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ายังครบครันเหมือนเดิมสำหรับ ORA Good Cat ครับ เอาละครับถึงเรื่องราคาแล้วก็สเปคของแบตเตอรี่เท่ากัน แต่ว่าเขามีอีกหนึ่งออปชันที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่อยู่ในรุ่นย่อย Ultra แล้วก็ GT นั่นคือระบบ V2L หรือว่า Vehicle to Load นะครับผมเขาสามารถจ่ายไฟสู่ภายนอกได้ มันจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ระบบ V2L เนี่ยเขารองรับถึง 3,300 วัตต์เดี๋ยวก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นการรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายดีมากนะครับเป็นออปชันที่ติดตั้งมาครั้งแรกคือรุ่นนำเข้าเนี่ยไม่มีออปชันนี้มาให้ไม่มี V2L มาให้ออปชันนี้อยู่เฉพาะในรุ่น Ultra และ GT นั่นนะครับผมการเปลี่ยนแปลงเขาก็มีอะไรหลายอย่าง แต่ว่าเราจะเห็นกันในห้องโดยสารเพราะฉะนั้นมาดูกันเลยครับว่าห้องโดยสารจะเป็นยังไงครับ เอาครับเรามาดูภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับ คือถ้าจะเข้ามาเนี่ยผมจะบอกว่าโดยรวมอาจจะใกล้เคียงกับรุ่นนำเข้าแต่ความจริงมีจุดแตกต่างพอสมควรนะครับ อย่างที่เห็นว่ารุ่นที่เรารีวิวอยู่นี่เป็นตัวท็อป Ultra นะครับตัวท็อปของรุ่นธรรมดานะครับไม่นับ GT นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีอุปกรณ์นั่นคือที่ชาร์จแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สายนะครับแบบนี้ พอมีแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สายแบบนี้เนี่ยเดิมเนี่ยจุดนี้เขาเป็นจุดที่ติดตั้งปุ่ม หรือว่าบรรดาปุ่มหมุนสำหรับระบบเกียร์ต่างๆ เพราะฉะนั้นคันเกียร์เขาจึงย้ายมาเป็นก้านอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะครับก็อาจจะช่วยให้นึกถึงรถสัญชาติยุโรปบางเจ้าก็เนี่ยเป็นการใช้งานเมื่อเพราะเดิมเขาอยู่นี่นะครับก็ย้ายมาเป็นก้านคันเกียร์แบบนี้ก็ถือว่าสะดวกไปอีกแบบนะครับผมทีนี้การใช้งานเดิมเนี่ยมีหลายจุดที่เขาอยู่บริเวณปุ่มตรงนี้ก็จะย้ายไปอยู่บนหน้าจอนะครับก็เป็นจุดแตกต่างของการออกแบบห้องโดยสารเล็กๆน้อยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นจุดชาร์จ USB อะไรต่างๆแบบ 12 โวลต์ก็มีนะครับผมแล้วก็นี่ช่องแอร์ก็เป็นแบบกระเดื่องกดแบบนี้ไฟฉุกเฉิน ผมคิดว่าจุดนี้นี่ไม่มีความแตกต่างนะครับผมแล้วก็รวมถึงหน้าจอต่างก็แบบทรงความกว้างแบบนี้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นจุดที่ผมเรียกว่าแตกต่างก็พูดไปแล้วนะครับคือเป็นจุดชาร์จมือถือแบบนี้นะครับนอกนั้นก็ยังเป็น ORA Good Cat ที่คุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็แน่นอนเบาะของเขาเนี่ยจะมีการตกแต่งที่เรียกได้ว่าหรูหราดีทีเดียวนะครับสีเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างตามตัวถังด้านนอกนะครับว่าสีตัวถังเขาจะ match ให้มันคู่กันนะครับผมก็ต้องเลือกนิดหนึ่งว่าถ้าท่านเลือกสีภายนอกแบบไหนจะคู่กับสีภายในเป็นยังไงบ้างก็ต้องเลือกนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วการตกแต่งพวงมาลัยต่างๆ แล้วก็จุดที่ใช้ของอะไรต่างๆนี่เป็น ลายแมวด้วยนะฮะที่จุดนี้เก๋ไก๋ดีนะฮะนี่มีความแมวโอ้มีไฟด้วยนะโอเคนะครับผมว่าก็ยังเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่านะฮะเขาจะเห็นว่าเป็นสีพาสเทลเหมาะกับคุณผู้หญิงแต่ความจริงคุณผู้ชายก็ขับได้ดีนะครับผมว่ารถเขาเนี่ยมีสมรรถนะไม่เป็นรองใครเลยโดยเฉพาะรุ่น GT นี้แรงมากๆเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่ายิ่งขึ้นจาก ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศครับ นะฮะนี่ก็เป็นการมาดูรอบคันของ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับผมความคุ้มค่าโดยรวมนอกจากราคาแล้วก็เป็นการใช้งานต่างก็ครบครันมากกว่าเดิมด้วยออปชันที่มากกว่าเดิมมากกว่ารุ่นนำเข้าด้วยซ้ำนะครับผมจากที่เราได้มีโอกาส Q&A กับผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นคันนี้นะครับมีเขาเรียกว่า local content ประมาณ 40% ครับก็คือใช้วัสดุที่ประกอบจากในประเทศแม้อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่แต่ผมถือว่านี่เป็นก้าวแรกของยานยนต์ประเทศไทยก็ได้ที่จะมีการประกอบรถยนต์ไฟฟ้านะครับในประเทศเรานะครับเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีการประกอบรถยนต์เนี่ยมานานแล้วหลายสิบปีหลายยี่ห้อนะครับผมนอกจากการมาเห็นรถแล้วเนี่ยเขายังเปิดโอกาสให้เราได้ชมโรงงานด้วยนะครับเป็นสิ่งน่าตื่นเต้นมากนะครับว่าอยากจะรู้ว่าโรงงานของเขาเนี่ยที่มีการประกอบรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเจ้าแรกนะครับในรถยนต์สัญชาติจีนนะครับผมเป็นเจ้าแรกเลยเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่านี่แหละครับอนาคตก้าวใหม่ของโลกยานยนต์ประเทศไทยการประกอบรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับอนาคตและมีความคุ้มค่ามากกว่าเดิมวันนี้เป็นก้าวแรกที่มีความเปลี่ยนแปลงสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากแล้วก็ดีที่สุดคือทำให้ผู้บริโภคมีความคุ้มค่ามากกว่าเดิมครับสำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมนี่คือรถยนต์ที่มาเป็นเจ้าแรกๆแล้วก็เป็นเจ้าแรกของการประกอบในประเทศด้วยคุ้มค่ากว่าเดิมอย่างนี้ไม่ควรพลาดครับ ORA Good Cat ครับผม